อันนี้คือผลงานของป้านะคะ ที่ป้าได้กวาดหญ้าไว้ตามร่องนี้ โอ้โห กวาดใช้เวลานานพอสมควรเลย ป้าเพิ่งจะเสร็จไปร่องเดียวนะคะเนี่ย คุณลุงช่วยเคลียร์อยู่ปลายร่อง ดูมันก็ เยอะอยู่นะ เป็นกองกองที่ทำเอาไว้นะคะ เนี่ย ป้าก็กวาดเอาไว้เป็นกองกองแบบนี้ แล้วก็จะให้ เอ่อก็จะหอบออกไปช่วยกันกับคุณลุงนะคะ ส่วนมากน่าจะเป็นคุณลุงที่หอบออกไป กองกองกอง ป้าก็หอบได้กองเล็กๆ แล้วก็เก็บกิ่งไม้ช่วยกันนะคะ หอบกองเล็กๆ แล้วก็เก็บกิ่งไม้ช่วยกัน กับคุณลุงนะคะ อันนี้คือหน้าตา ที่ทำเสร็จแล้วแต่ละร่อง และทีนี้ ร่องนี้ ร่องนี้ที่ กวาดเสร็จแล้วแล้วก็เก็บออกไปแล้วมันก็จะสวยงามแบบแบบนี้นะคะอุ้ยยังไม่หมดเท่าไหร่ยังไม่สวยเท่าไหร่ ยังมีกองตรงนี้อีกอยู่นะคะ แต่สำหรับ ที่ยังไม่กวาด มันก็เหมือนเดิมนะคะ มันก็จะรกแบบนี้นะคะ จะรกแบบนี้เยอะแยะเลยแล้วก็ แบบนี้นะคะรกมากมายที่เราจะต้องเก็บกวาดต่อไปนะคะ ดู โอ้โห ไม่ใช่เล่น ไม่ใช่เรื่องเล่นๆไม่ใช่เรื่องง่ายๆเหมือนกันจ้า แต่ยังไงก็ต้องทำนะคะเห็นไหม มาทางนี้ก็ยิ่งมีกอง มีหญ้ารกเต็มเลยเพราะว่าต้องเก็บกิ่งออกไปก่อนเมื่อเช้านี้คุณลุงมาเก็บกิ่งไปกองแล้วแต่ก็ยังไม่หมดเท่าไหร่นะคะ เราก็ต้องกวาดไปด้วยเก็บไปด้วยแบบนี้เลย แต่ยังไงสวนนี้ เราจะต้องพิชิตลงให้ได้ในวันนี้นะคะต่อให้เยอะยังไง ทำจนถึงค่ำมันก็คงจะเสร็จอยู่นะคะเพราะว่าวันนี้เป็นวัน เดียวที่คุณลุงจะได้ช่วยทั้งวันนะคะ ก็คือ งานก็ไปทั้งวันเหมือนกันเมื่อวานวันนี้ก็ เป็นวันเดียวที่จะต้องได้ทำกันทั้งวันเต็มเม็ดเต็มหน่วย เพราะว่าพรุ่งนี้อย่างน้อยก็ต้องวิ่งไปวิ่งมานู่นนี่นั่นอยู่นะคะสำหรับคุณลุง แต่สำหรับป้าก็ ผลัดวันประกันพรุ่งที่จะไปหาหมอก่อน ต้องทำตรงนี้เคลียร์ตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะคะ ไม่งั้นป้าก็ทิ้งไปแบบไม่สบายใจไม่ว่าจะไปที่ไหนใกล้ๆถ้าไม่ได้เคลียร์พื้นที่เอาหญ้าแห้งรกๆนี้ออกจากสวนก่อนป้าก็ไม่สบายใจนะคะ โอ้โหก็จะประมาณนี้เลย โอ้โห ดีจังเลยเนาะ เนี่ยพูดถึง มะนาวที่ป้าบอกว่ามันแห้ง ตัดออกเยอะเลยในโซนโน้นแต่ว่าพอมาร่องนี้พี่น้องยังเห็นต้นมะนาวเหลือเยอะอยู่นะคะ แทบจะว่าแถวนี้นะคะร่องนี้เหลือหมดเลยนะคะ เออไม่หมดเท่าไหร่ สองสามท่อ สองสามท่อนั้นหมดไปแต่ว่า ก็ยังเหลือเยอะสำหรับ แถวนี้นะคะพูดถึง สำหรับแถวนี้ร่องนี้ต้นมะนาวแทบจะเหลือหมดเลยนะคะก็เหลือหลายต้นอยู่แต่แค่ร่องเดียวนะ นอกนั้นก็ตายหมดเหลือแต่ท่อ <laughs> เหลือแต่ท่อนะคะนอกนั้นก็เหลือแซมบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ถือว่าเหลือ จริงๆก็คือร่องนี้ ก็หลายต้นอยู่นะคะเป็นสิบอยู่นะคะ เกินสิบต้นอยู่นะคะที่เหลือมะนาวสำหรับตรงนี้ก็โอเคเนาะ ก็ดีอยู่ก็ได้อยู่นะคะ ลุงก็กำลังเก็บ กิ่งไม้ออกเพื่อที่เราจะได้กวาดหญ้านะคะ เดี๋ยวป้าก็จะไปช่วยเก็บเหมือนกันแต่ตอนนี้ก็มาเก็บภาพเล่าสู่กันฟังก่อนนะคะ ว่าวันนี้ป้าลุงทำอะไรเนาะไม่ได้ขึ้นไลฟ์สองวันแล้วนะคะ เพราะว่ามีงาน นี่แหละงานที่ออกไปทำข้างนอกด้วยงานสวนด้วยมันก็เลย ไม่มีเวลาคันจะขึ้นไลฟ์ตอนที่ทำงานก็ไม่ได้นั่งคุยกับ เอฟ ซี ไม่ได้นั่งคุยกับพี่น้องก็เลยไม่ไม่ขึ้นนะคะ ก็เลยถือโอกาสเล่าสู่กันฟังแบบนี้โห นี่มะขามต้นนี้ก็โตแล้วเด้อ สำหรับคลิปนี้สั้นๆจ้า